สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะว้าวมากเลยนะลูกค้ามาซื้อแบตกับผมนะซื้อแบตมือสองไปแล้วนะลูกที่ผมจัดโปรเอื้ออาทรนะแล้วก็ได้รับ turn เป็นลูกนี้มานะอยากจะ ลองซ้อมมือว่าลูกนี้ จะทำได้ไหมผมดูแผ่นแล้วว้าวมากเลยนะ ก็ยัง ไม่ได้เช็คอะไรนะเดี๋ยวลองเช็คค่าต่างๆของแบตดูว่าตอนนี้แบตเหลือกี่โวลต์ <laughs> ว้าวมากเลย คีบแล้วเห็นไหมคีบแล้วปุ๊บ ไม่มีอะไรขึ้นเลย ไม่มีไฟเหลือเลยแม้แต่โวลต์เดียวนะ เคสนี้ ผมก็ ตอนแรกไม่ได้หวังนะว่าแบต turn เขาจะทำได้หรือไม่ได้แต่ลองดูนะผมเห็นแผ่นแล้วว้าวมากนะก็คือสังเกต ในส่วนของ สภาพแผ่นเบื้องต้นก่อนนะ อันนี้แค่พื้นฐานนะ ผมดูจากแผ่นเนี่ยคือ แผ่นเนี่ยมันไม่เสียหายนะคำว่าไม่เสียหายคือมันไม่มีแตก แต่ว่าถ้าเป็นแบตรุ่นนี้นะไฮบริดของ GS เนี่ยแผ่นเขาจะมี เขาเรียกว่าไงมันจะเยื้องๆมันจะเลื้อยๆนิดนึงนะ เห็นไหม ถามว่าสวยไหมมันก็ไม่ได้สวยนะแต่ว่า เนี่ยมันจะประมาณเนี้ยสีขาวคราบขาวมันเยอะมากเลย ก็ เท่าที่สอบถามเจ้าของ ที่เขา ไปซื้อแบตกับผมแล้วก็เอาลูกนี้มา turn เนี่ยเขาบอกว่ารถเนี่ยจอดมากกว่าขับนะเป็นรถยกนะ อ่ะแต่ว่าดูค่าน้ำเข้มนะ50/50แล้ว เนี่ยน้ำเข้มแต่ไม่มีไฟเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ท้าทายมากนะเนี่ย ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ไฟหมดเนี่ยมันจะต้องจืดน้ำจะต้องจืดถูกไหม แต่เนี่ยน้ำมันเข้ม เนี่ย เข้มเกือบทุกช่องเลยมั้งช่องสุดท้ายเป็นไง มีแววนะว่าจะล้มเหลวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะลองดูนะถ้าจากลักษณะของแบตเตอรี่ที่เช็คดูเบื้องต้นคือสภาพแผ่นยังโอเคในที่นี้ก็คือยังไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีบิ่น แต่ว่าพอเช็คค่าน้ำกรดแล้วเนี่ยน้ำกรดมันดันเข้มเนี่ย ซึ่งมันก็สวนทางกับสภาพของแบตคือตอนนี้คือวัดแล้วมันไม่มีไฟ ซึ่งปกติแบตที่ไม่มีไฟเนี่ยมันจะต้องกดจมถูกไหมต้องจมไปเลยนะแต่เนี้ยมันไม่มีเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีไฟนะ ผมก็ลองดูว่าถ้าเกิดว่าทำเนี่ย มันจะทำได้ไหมไม่ได้หวังผลนะเพราะว่าเป็นแบต turn นะแบตที่ขายไปก็เป็นแบตมือสองเหมือนกันนะลูกนี้ก็มา turn นะก็อยากลองดูนะแล้วก็ดูสีจุกนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือสีจุกของแบตเนี่ยมันควรจะประมาณนี้นะไม่ควรจะมีคราบเขม่าแบบ ดำๆคราบสีแบบไม่ไหม้น้ำตาลไหม้อะไรพวกนี้ติดเยอะๆถ้าแบบนั้นคือลักษณะของแบตเตอรี่ที่ถูกความร้อนสูงมาหรือน้ำแห้งนะนี่ ให้ดูสีจุกไปด้วยนะ แต่ว่าบางช่องก็จะมีสีดำๆแบบนี้เหมือนกันนะ ก็เป็นไปได้ว่าแบตเตอรี่มีโอกาสโดนความร้อนมา สูงนะ นี่ให้ดูกันชัดๆทุกช่องทุกจุก นะ นี่ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคือแบตหนึ่งลูกเนี่ย ฝาจุกมันจะมี6ช่องใช่ไหมพอมันมีช่องใดช่องหนึ่งที่มันมีอย่างเงี้ยดำๆเนี่ย เอาให้ชัดๆหน่อยนี่ มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เกือบทุกช่องแต่ว่าบางช่องมันก็ใสนะทั้งที่เป็นแบตลูกเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น เครื่องการันตีว่าแบตลูกนี้อาจจะไม่ได้ถูก overcharge หรือ โดนความร้อนมานะเพราะว่าบางทีแบตที่ลูกค้าหิ้วมาเขาอาจจะเอาฝาจากลูกอื่นมาใช้ มาใส่ให้เราก็ได้นะอาจจะเป็นไปได้นะผมเดานะแต่ว่า เท่าที่ดูประเมินแล้วแบตลูกนี้น่า จะพอฟื้นได้ต้องลองดูครับผมอยากจะลองทำคลิปดูใครชอบที่จะให้ผมทำคลิปก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจนะแชร์ออกไปกันเยอะๆนะทั้งในกลุ่มทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะ ถ้าสนใจที่จะให้ผมทำคลิปแบตเตอรี่ลูกนี้ก็พิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางผมนะครับเดี๋ยวลูกนี้ผมจะทำเป็น EP ต่อไปนะซึ่งตอนนี้ผมทำคลิป ฟื้นฟูแบต ชุดนี้อยู่นะก็คือทำไป EP นึงแล้วนะแบตเตอรี่อันนี้เป็นแบตเทิร์นเหมือนกันแต่ว่าสภาพแผ่นไม่ได้สวยนะแล้วก็แบตที่เป็น แบตเคมนี่ ก็ชาร์จปกติเดี๋ยวจะปรับน้ำคืนเหมือนเดิมนะแล้วก็ตั้งขายได้นะแล้วก็ทดสอบนะให้ชัวร์ว่าแบตเตอรี่ผ่านนะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งสำหรับแบตลูกนี้นะเดี๋ยวเอาลูกนี้ไว้ ลูกนี้ก็ เพิ่งขายแล้วก็รับเทิร์นมาสดๆร้อนๆก็เอามาทำคลิปบอกเล่ากันนะ ใครที่มีข้อมูลหรือมีข้อสงสัยหรือมีคำถามก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้หรือว่าจะทักมาหาผมก็ได้นะส่วน ท่านที่มีความสนใจนะเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ก่อนท่านที่มีความสนใจในการฟื้นฟูแบตเตอรี่หรืออยากจะศึกษาอยากจะเรียนอยากจะอบรมในการทำแบตเตอรี่ฟื้นฟูเพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะสามารถขอลงเรียนกับผมได้นะผมเปิดสอนอยู่ที่ร้านผมนะอยู่ที่สระบุรีนะร้าน SCS Battery Shop นะผมก็ ยินดีนะที่จะสอนแล้วก็ ประชาสัมพันธ์บอกให้ท่านทราบนะในการเอาไปประกอบอาชีพนะการทำฟื้นฟูแบต แล้วก็การ เปิดร้านแบตเตอรี่นะแบบผม นะก็คือสอนอาชีพแล้วก็ทำเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมก็ได้นะก็ติดต่อมามีเบอร์โทรนะก็ 0808130405 หรือจะทักข้อความ message มาหาผมก็ได้นะอันนี้ขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกในทุกๆคลิปนะเพราะว่าท่านที่ติดตามมา นานก็อาจจะเห็นผม มาสักพักหนึ่งแล้วก็ ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามผมก็จะได้ทราบข้อมูลข่าวสารนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ